การใช้เสียงเป็นเรื่องสำคัญในการพูด เพื่อทำให้การพูดของคุณน่าเชื่อถือมีพลัง หรือสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนฟังนะครับ คุณต้องใช้เสียงที่เหมาะสม โดยการมองว่าการใช้เสียงเนี่ยเหมือนการร้องเพลงครับ คุณควรใช้เสียงหลากหลายคีย์เพื่อทำให้การพูดของคุณเนี่ยมันน่าสนใจน่าฟัง การใช้เสียงแบบ monotone หรือเสียงคีย์เดียวเนี่ยจะทำให้การพูดดูน่าเบื่อครับ นอกจากนี้คุณสามารถที่จะใช้โทนเสียง ใช้สีหน้าใช้ภาษากายตามอารมณ์ แล้วก็เนื้อหาที่จะพูด เพื่อสื่อสารให้มันชัดเจนมากขึ้น ผู้ฟังได้รับรู้ทั้งเสียง แล้วก็ได้เห็นสีหน้าของคุณท่าทางของคุณ สุดท้ายนะครับ คุณอาจจะใช้การ pause หรือการหยุดเงียบสั้นๆ เพื่อทำการเน้นความสำคัญของเนื้อหาที่คุณนำเสนอ เพื่อให้ผู้ฟังมีเวลาย่อยสิ่งที่คุณจะพูด เราใช้เทคนิคหลากหลายในการพูดครับ เพื่อจะสร้างอรรถรสให้กับผู้ฟัง พูดให้เหมือนกับการร้องเพลงครับ